สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาชมความคืบหน้าของโครงการ Mixed Use ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแห่งในย่านราชประสงค์นะครับ โครงการนี้ก็คือการพัฒนา The Market Bangkok Phase 2 ซึ่งเป็นการก่อสร้างอาคารสูง 2 อาคาร เพิ่มเติมจากศูนย์การค้า The Market Bangkok เดิมของกลุ่ม Platinum ที่เปิดให้บริการอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ โครงการในเฟส 2 นี้ก็มีมูลค่าการลงทุนรวมกว่า 3,600 ล้านบาท โดยภายในโครงการก็ประกอบไปด้วยตึกสำนักงาน Pier111 แล้วก็ตึกโรงแรม MoxyHotel ซึ่งทั้งสองตึกเป็นการสร้างซ้อนขึ้นไปเหนืออาคารศูนย์การค้าเดิมครับ ในส่วนของอาคารสำนักงานก็มีความสูงรวมกว่า 180 เมตร มี 35 ชั้น มีพื้นที่ให้เช่าประมาณ 38,000 ตารางเมตร ส่วนอาคารโรงแรมนั้นก็มีความสูง 145 เมตร มี 32 ชั้น เมื่อนับรวมอาคารศูนย์การค้าเดิมที่เป็นส่วนฐานนะครับ ล่าสุดณตอนนี้ตัวอาคารสำนักงาน Pier111 ก็ได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ และมีการเปิดให้เช่าพื้นที่แล้ว ส่วนฝั่งโรงแรม MoxyHotel นั้นก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ในส่วนของงานตกแต่งภายนอกและภายในครับ นอกจาก 2 อาคารที่กำลังก่อสร้างนี้แล้วเนี่ย ทาง The Market Bangkok เขาก็ยังมีแผนจะพัฒนาโรงแรมอีกหนึ่งอาคาร บนที่ดินฝั่งติดคลองแสนแสบ ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอีกด้วย แต่จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดของอีกหนึ่ง Mixed Use ที่เข้ามาเติมเต็มความคึกคักให้กับย่านราชประสงค์ครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ